สวัสดีจ้า นี่คือช่องนิภาพร จันทเกตุ มื้อนี้แม่กุ้งมีข่าวดีมาอีกแล้ว พระนี้ก็ปรับขึ้นอีกแล้วเด้อพี่น้องเด้อ 4 บาทบ่ ปรับขึ้นอีก 4 บาท ราคาที่พ่อค้ามาจับก็เริ่มขยับขึ้นให้เฮาแล้วเนาะ ค่อยๆ ดีขึ้นไปแนวทางที่ดี สำหรับหัวอาหารก็ปรับลงบัดนี้ อันนี้ก็เป็นสัญญาณที่ดีแก่ชาวหมูเฮาเนาะว่า พอยิ้มออกพี่น้อง ส่วนลูกหมูตอนนี้ก็เริ่มมีคนเข้ามาถามแล้วเนาะ หลังจากที่ช่วงเข้าพรรษานั้นก็คือเงียบสนิทเลยพี่น้อง หาลางฟาร์มได้ยินว่าขายตัวละ 500 600 700 800 ก็ยังบ่มีไผเอาเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าช่วงนี้ก็คือเริ่มเข้ามาถาม เริ่มมีจอง เริ่มมีมัดจำ ลูกหมูเริ่มถามแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ล่าสุดของแม่กุ้งก็ 19 ตัว ก็คือมีลูกค้ามาถามจองแล้วเรียบร้อย แต่รอแค่มัดจำเนาะพี่น้องเนาะ รับปาก แต่ว่ายังบ่ทันได้เซ็นสัญญาเนาะพี่น้องเนาะ แค่รับปาก ก็ต้องรอเบิ่งว่าภายใน 2-3 มื้อหรือภายในอาทิตย์นี้ เพิ่นจะโอนมัดจำมาให้เฮาบ่ ถึงจะ 100% ในการจองเนาะพี่น้องเนาะ การจองหมูก็คือต้องมีมัดจำเนาะพี่น้อง
มื้อนี้ก็มาแจ้งข่าวดีให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูรายย่อยเฮาเนาะว่า พระนี้ก็ขึ้นอีกแล้ว 4 บาท ราคาอาหารก็ลง ราคาลูกหมูก็แล้วแต่ผู้ใดสิกำหนดกฎเกณฑ์ว่าจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าก็คือเริ่มมีคนสนใจที่อยากเลี้ยง นี่ก็เป็นสัญญาณที่ดีเนาะพี่น้อง เกษตรกรผู้เลี้ยงหมูรายย่อยของเฮา ในการที่ราคาก็ขยับขึ้น อาหารก็ลง ลูกค้าที่เคยเลี้ยงหมูที่เคยมาถามไถ่ก็เริ่มกลับคืนมา จั่งใดก็สู้ๆ พี่น้องชาวหมูทั้งหลาย อย่าฟ้าวท้อ อย่าฟ้าวถอย ฟ้าหลังฝนเนาะ จั่งใดก็จับมือกันให้แน่นๆ สำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูรายย่อยแบบเรา มื้อนี้แม่กุ้งก็มาแจ้งข่าวดีประมาณนี้ละจ้า ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่กุ้งนิภาพร จันทเกตุนำแหน่เด้อจ้า เดี๋ยวจะหาสาระดีๆ มาเล่าสู่กันฟังอีกเนาะ สวัสดีจ้า